สวัสดีจ้าวันนี้ก็อยู่กับเตยพาแซ่บ มือสิพามากิน ลูกชิ้นทอด ราดน้ำจิ้มด้วยจ้า ลูกชิ้นนี่เป็นลูกชิ้นค็อกเทลด้วยจ้า ลูกชิ้นนี่แซ่บเลยนะลูกชิ้นนี่บอกเลยค่ะว่าแซ่บมากเลยเนาะ มาจ้ามาชิมคำแรกกันเลย เอาเตรียมไม้พร้อมไหมจ้ะพี่น้อง ใส่ใบตองมาเพื่อดูเป็นความธรรมชาติ อืม ลูกชิ้นทอดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย มีแบงค์ไม่ได้เตรียมให้
เป่าด้วยนะคะหลานนานี้
เป่าเยอะค่ะ สุดยอดค่ะพี่น้อง
มาแม่เป่าปูปูให้มา
คำต่อไปจ้า ลูกชิ้นทอดยั่วๆจ้า อื
แม่เป่าปูให้มา
ม ลูกชิ้นนี่ก็ทอดมาใหม่ๆเลยจ้ะพี่น้องแล้วก็น้ำจิ้มนี่ก็ เด็ดค่ะขนาด กินก็เตยพาแซ่บมันต้องมาธรรมดามันต้องแซ่บทุกอย่างจ้ะพี่น้องเอ้ย คำต่อไป น้ำจิ้มเยิ้มๆเลยนี่เห็นไหม ไม่ไม่สบายเลยพี่น้องไม่ใหญ่ อืม เลิศคักลูกชิ้นเนี่ย บอกเลยแซ่บ ตอนนี้ล่ะ ประมาณ หกโมงนะจ๊ะ ค่ำแล้วอันนี้ได้เปิดไฟกินเอา
เอาคือแสบแต่พี่น้อง มาสิซิมเมืองซื้อบ่แม่นตัวนี้มันแสบ
แซ่บพักยังวะ มันจะบากกับผักเติมพี่น้องบอกเขามากินน้ำ มันเป็นยัง กินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวก็ได้พี่น้อง มาผู้เดียวจะเบิดล่ะ โอ้ มาคำต่อไป
มันเฮีย
แต่สำหรับเตยพาแซ่บว่า แบบย่างมันจะแซ่บกว่านะจ๊ะ
ไม่เอาให้ไม่เอาให้เอาเอาปลูกเอาปลูกเอาปลูก เมื่อไหร่ อ่ะอ่ะ
ขออภัยในคำบางอย่างเนี่ย
ปลา
มาจากพี่น้องมากินกับเตยพาแซ่บ คนซื้อว่าเตยพาแซ่บมันต้องมาธรรมดา ขั้นไผมากินน้ำ แซ่บทุกคน แล้วก็แถมความบากกันไปน้ำด้วยจ้ะ เตยพาแซ่บตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาอีกอะ เริ่มสิเป็นบ้าแล้ว อืม very good สุดยอด number one มา เยอะมากเลย ทักทายหมาได้พี่น้อง หมานี่เป็น หมาสุดที่รัก ชื่อว่าท้องขาวกับท้องแดงนะจ๊ะพี่น้อง อืม แก้ว มาจะพี่น้องมากินน้ำเตยพาแซ่บ อ๋อลืมบอกจ้ะพี่น้องว่าเตยกินอยู่ไส อันนี้กินอยู่บ้านอ่ะบ้านใหม่ด้วยจ้ะพี่น้อง กินอยู่บ้านพี่ออฟ พี่ออฟเนี่ยคือเป็นน้องของพี่ออดนะจ๊ะ อืม ไผ ที่เห็นคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เตยพาแซ่บด้วยจ้า คันไผรู้สึกว่าโอ๊ย คลิปนี้มันเป็นตาเบิ่งดอกหนาเบื่อ กดไลค์ซื้อเลยก็เรื่องนี้กันเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ซอยกดเทเตยนะจ้า ขอลองหลายๆ อย่าเลื่อนนี้ไปซื่อๆเถอะจ้ะกดไลค์ซะก่อนค่อยเลื่อนไปก็ได้จ้ะแค่นี้เตยพาแซ่บกับพ่อใจ ส่วนไหมที่ เห็นกี่ว่าโอ๊ยคลิปนี้จะมันยาวคักยาวแน่ ผ่านเบิ่ง ก็กดคอมเมนต์ พิมพ์ว่าข้านเบิ่งก็ได้จ้าแล้วก็กดออกมาแล้วก็เลื่อนไปก็ได้จ้า ค่อยมีคนคอมเมนต์หลาย ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่กด ไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์คลิปของเตยพาแซ่บจ้ะ อืม ถ้าอยากมาแซ่บกันต้องจิ้มหลายๆจ้ะพี่น้อง คันคลิปนี้ถึง หนึ่งหมื่นวิว ถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งหมื่นวิวเตยพาแซ่บจะแต่งหน้ากิน พันไผอยากเห็นเตยพาแซ่บแต่งหน้า แต่งหน้าในที่นี้หมายถึงแต่งหน้าคือลิงเด้อจ้ะพี่น้องบ่ได้แต่งหน้าคือบ่แต่งหน้าให้งามเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าแต่งให้งามมันก็แต่งให้งามบ่ได้ดอกว่าคนบ่งามอะนะ คันคลิปนี้ถึงหนึ่งหมื่นวิวเด้อจ้ะใน YouTube เนาะเตยพาแซ่บจะแต่งหน้าโชว์แล้วก็กินไปนำ โอเคบ่ คันบ่ฮอดก็บ่เป็นหยังจ้ะ คันบ่ฮอด เตยพาแซ่บก็เลยว่าอิหยังแล้วจ้ะ คันฮอดเตยพาแซ่บก็จะเฮ็ดให้เบิ่งจ้า คันไผอยากเห็นก็ กดเข้ามาเบิ่งหรือว่าปั่นวิวให้เตยพาแซ่บได้จ้ะหนึ่งหมื่นวิวใน YouTube ไผที่ต้องการ ติชมก็คอมเมนต์มาได้เลยจ้ะเดี๋ยวเตยพาแซ่บจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็จะนำไปปรับปรุงหรือว่าปรับใช้เด้อจ้ะเด้อ ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะจ๊ะ คอมเมนต์มาเลยจ้ะ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ บอกเลยตรงๆว่าแซ่บคัก ตอนนี้ กินไปหลายอันละ คือจะกินข้าวแลงมาได้อีกดอกพี่น้องเอ้ย ลดข้าวแต่กินของแบบนี้แทนก็จะอ้วนคือเก่าละพี่น้อง ว่าสิลดความอ้วนสักหน่อย คันที่เตยพาแซ่บอ้วนขึ้นก็บ่ได้เป็นเพราะอิหยังเด้อจ้ะเพราะว่าเตยพาแซ่บอะ กินหลาย กินหลายโดยที่บ่ได้หมายถึงว่ากินข้าวแต่ละมื้อน่ะหลายเด้อแบบ ถ่ายคลิปละมื้อนึงนี่กินจักคลิปจักคลิปไปจั่งซี้มันก็สิสะสมสะสมมันสิเฮ็ดให้อ้วน ตอนนี้น้ำหนักเตยพาแซ่บห้าสิบสองจุดสองจ้ะพี่น้อง ห้าสิบสองจุดสอง หลายคนอาจจะคิดว่า มันบ่หลายดอกน้ำหนักเท่านี้ แต่ขาใหญ่ๆพี่น้องมันไปลงขา แต่พาแซ่บก็บ่ได้สูงมันก็เลย เบิ่งทรงขาใหญ่คันสูงนี่มันก็จะเบิ่งทรงพอดีล่ะ สูงร้อยหกสิบ แต่จริงๆสูงร้อยนะจักร้อย สูงร้อยหกสิบห้าพุ่นพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง ไปแล้วจ้า อิ่ม กินได้ลูกชิ้นแล้วมันเลี่ยน คลิปนี้ เตยพาแซ่บขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเตยพาแซ่บด้วยนะจ้า ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ปึ๊บ